สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพฤษภคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนมีนาคม 2568 นะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คดูกันว่า ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะในเดือนนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดแม่หมอทำคลิปแยกไว้ให้แล้ว ใครที่อยากจะรู้ว่าคนโสดเนี่ยจะมี ความรักแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถกดเข้าไปที่ช่องได้นะคะ แล้วก็สามารถดูคลิปคนโสดได้ค่ะ และก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายกันนะคะแม่หมอก็ขออนุญาตโปรโมทนิดนึงนะคะ ในเรื่องของความหอมค่ะ ใครที่สนใจหรือชื่นชอบในเรื่องของความหอม ช่องของแม่หมอก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในเรื่องของน้ำหอมค่ะ ที่มีคุณภาพระดับพรีเมียมมากๆ ใครที่ชื่นชอบนะคะ กลิ่นแบบ ไทยๆ กลิ่นดอกไม้แบบไทยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นลีลาวดีนะ กลิ่นมะลิ ชาเขียว ชาขาวหรือจะมีดอกปีบด้วยนะคะ หรือว่ากาสลองนั่นเองค่ะ เป็นความหอมที่หอมมากๆ หอมผ่อนคลาย หอม คุณสามารถใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวได้เลยนะ บอกได้เลยว่า พรีเมียมแน่นอนนะคะ หอมอย่างดอกลีลาวดีนี่หอมแบบเบาๆจะติดทนนาน เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความหอมแบบอ่อนๆนะคะ แล้วก็อย่างกลิ่นมะลิเนี่ย ใครที่สนใจนะคะ ฉีดบูชาพระห้องพระหิ้งพระนะคะ แทนมะลิสดได้เลยนะ เพราะกลิ่นเสมือนคุณอยู่ในดงมะลิเลยค่ะ หรือคุณจะใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวก็ดูพรีเมียมมากๆนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยรายละเอียดเนี่ยแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะ มีหลายๆกลิ่นให้คุณได้เลือกนะคะ มีกลิ่นเคาน์เตอร์แบรนด์ที่คุณผู้ชายก็สามารถใช้ได้ด้วย แล้วก็มีกลิ่นกุหลาบด้วยนะคะ เอาเป็นว่ารายละเอียดเนี่ยอยู่ใต้คลิปใครที่สนใจก็สามารถกดลงไปดูรายละเอียดได้ค่ะ แม่หมอการันตีว่าน้ำหอมทุกๆกลิ่นนะคะ มีคุณภาพระดับพรีเมียมจริงๆนะคะ แล้วก็ราคาจับต้องได้ ไปดูกันว่าในเดือน มีนาคมนะคะ ชาวพฤษภไพ่อยากบอกอะไรบ้าง The Empress Freedom นะคะ 7 ดาบ ราชินีเหรียญ 8 ดาบค่ะ 1 ดาบ 4 ไม้เท้า 5 ไม้เท้านะคะ 9 เหรียญ 7 เหรียญค่ะ ขอดูใต้สำรับนิดหนึ่งนะคะ ได้ไพ่3เหรียญ โอ้ ถ้าจะดูในเรื่องของการเงินนี่นะดีมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่หมอขอพูดในเรื่องของการเงินก่อนก็แล้วกันเนาะมาทั้ง9เหรียญ7เหรียญ3เหรียญแล้วก็ราชินีถือเหรียญแม่หมอมองว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยการเงินการทองของคุณกลับมาฟื้นนะกลับมาแบบกลับมาเลิศเลอ perfect มากๆลงทุนสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะคุณจะได้รับผลกำไรงามเลยเงินรายล้อมตัวของคุณเลยนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่ หรือใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วก็ดีนะก็ดีการเงินเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะแต่ว่าถ้าคุณอยากทำงานเพิ่มคือจริงๆอ่ะโอเคสมมติว่าคุณทำงานคุณก็ได้เงินเดือนที่เยอะนะแต่บางทีเนี่ยแม่หมอเห็นภาพรวมตรงนี้นะคะบางทีเนี่ยมีภาระเนาะมีภาระมีแบบ อาจจะมีหนี้มีสินจากบัตรเครดิตหรือใดๆก็แล้วแต่ที่บางทีคุณเอาเงินในอนาคตมาใช้อย่างเงี้ย บางครั้งก็เกิดสถานการณ์แบบมืดแปดด้านได้เหมือนกันนะว่าการเงินจะไปในทิศทางใดแต่ถ้าสมมติว่าในช่วงนี้คุณอยากทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ3เหรียญออกมาบอกว่าการหาช่องทาง ที่จะสร้างเงินเพิ่มให้กับคุณน่ะ ไม่ใช่เป็นการที่ว่าคุณเนี่ยไปสร้างหนี้สร้างสินนะคะแต่เป็นการที่คุณเนี่ย ทำอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเช่นคุณมีวาทศิลป์ที่ดีคุณมีการพูดการเจรจาที่ดีมันเป็นเงินเป็นทองได้เลยนะเช่นการค้าการขายเป็นนายหน้านะคะเป็นตัวกลางนะเป็นตัวกลางในการซื้อในการขายซื้อมาคือมันอาจจะไม่ได้ คือในยุคนี้มันอาจจะไม่ต้องขนาดว่าซื้อมานะเป็นในแบบที่สมมุติว่า คุณไปดูบ้านหลังหนึ่งที่เขากำลังประกาศขายแบบนี้คุณลองเข้าไปเป็นนายหน้าให้เขาคุณลองไป คุณลองเอามาทำสื่อโซเชียลอ่ะลองขออนุญาตเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของโครงการแบบเนี้ยเอาบ้านในโครงการนี้ขออนุญาตนะเอามาโปรโมทนะอะไรแบบนี้ในสื่อในช่องทางต่างๆถ้าคุณขายได้คุณก็ได้นายหน้าใช่ไหมคะก็จะเป็นประมาณนี้หรือจะเป็นในเรื่องของอสังหาที่ดินก็ได้คุณก็เข้าไปในเพจพวกที่ดินน่ะที่เขาประกาศขายอะไรแบบเนี้ยคุณก็ลองเข้าไปติดต่อ แบบว่าอะไรแบบนี้นะมีการ connection กันนะว่าถ้าคุณเอาที่ดินแปลงนี้ไปโปรโมทถ้าคุณขายได้คุณจะได้รับค่านายหน้า ประมาณไหนอะไรยังไงเนี่ย หรือคุณก็สามารถที่จะ เหมือนกับ เหมือนในหน้าที่ใน TikTok อะนะคะประมาณนั้นนะคุณก็ยังทำได้เลยนะคะในเรื่องของคำพูดคำเจรจาของคุณเนี่ยเป็นเงินเป็นทองหรืออาจจะไปรับสินค้าที่บางทีอาจจะไม่ต้องซื้อมาแล้วก็เอามาขายแล้วก็กินส่วนต่างอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะก็ต้องบอกว่าถ้าคุณสามารถทำได้ในเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณเนี่ยหมุนเงินได้คล่องเลย นะเงินเดือนออกมาถ้าคุณมีหนี้มีสินเนาะคุณก็โปะหนี้โปะสินได้แต่คุณก็ยังเหลือเงินที่จะอิสระที่จะดูแลตัวเองอยากจะใช้จ่ายหรืออยากจะใช้อยากจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งคุณก็จะมีก็สะสมเก็บไปเรื่อยๆด้วยวิธีการพูดแบบนี้วิธีการทำงานแบบนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆชาวพฤษภ แต่ไพ่ของคุณน่ะดีนะ คือตัวตนของคุณเนี่ยได้ The Empress ไม่ว่าคุณจะติดขัดในอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของ บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยโดนโกงนะบางคนเนี่ยโดนโกงทำให้การเงินของคุณติดขัดซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าคุณไม่ได้โดนโกงหรือคุณไปค้ำประกันให้ใครหรือมีใครหรือคุณโดนสแกมเมอร์หรือว่าการหลอกลวงในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยแม่หมอมองว่าการเงินคุณดีมากเลยนะจริงๆแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็แต่คุณจะสามารถแก้ปัญหาและผ่านพ้นสถานการณ์การเงินนี้ไปได้คุณจะกลับมานะคะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในเดือนมีนาคมจะเป็นเดือนที่คุณแบบว่าปลดล็อกแม่หมอมองว่าสามารถที่จะปลดล็อกทุกอย่างได้ในเรื่องของการเงินนะ และใครที่รอคอยนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายอาจจะรอคอยภรรยาว่าเมื่อไหร่จะตั้งท้องเมื่อไหร่จะมีลูกสักทีในเดือนมีนาคมนี้คุณจะได้ข่าวดีนะแล้วคุณผู้หญิงที่รอคอยการตั้งท้องนะคะอยากมีลูกกับเขาสักคนนึงก็มีโอกาสที่คุณจะสมหวังได้ด้วยนะคะในเดือนมีนาคมค่ะเพราะไพ่ The Empress เป็นไพ่ของความสมบูรณ์เป็นไพ่ของการที่จะมีบุตรได้ด้วยนะคะแต่ในโชคชะตาของคุณนะชาวพฤษภถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ในวันหนึ่งเนี่ยคุณจะโชคดีคุณจะแบบมีเงินมีทองมีกินมีใช้แบบไม่ขัดสนชีวิตอุดมสมบูรณ์มากๆแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาฟังคลิปนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอนารีอุปถัมภ์นะคะ มีคู่ครองที่มั่งคั่งและก็ร่ำรวยเนาะถ้าจะมองถึงในเรื่องของการงานเนี่ยมีไพ่4ไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็5ไม้เท้าขึ้นมาเหมือนกับว่าในเรื่องของการงานอาจจะมีความขัดแย้งแต่ก็มองว่าตัวของคุณเองนั้นจะเคลียร์สถานการณ์ได้และทุกอย่างลงตัวนะคะมีการเฉลิมฉลองหรือว่ามีอะไรที่ต้องสังสรรค์ ให้กับความสำเร็จหรือบางทีเนี่ย ความขัดแย้งหรืองานที่มันยุ่งงานที่มันแบบเหมือนก็โอ๊ยอะไรที่มันไม่ลงตัวที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณลุยนะคะลุยหรือว่ามีความตั้งใจที่จะสะสางงานเก่างานเดิมงานที่มันทับถมมาหมักมาอะไรมาหมักหมมมาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเดือนมีนาคมเนี่ยถ้าคุณตั้งใจนะคุณจะสามารถคลี่คลายในเรื่องของการงานที่มัน แน่นๆออกมาเนี่ยคลี่คลายออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะว่าไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณจะมีความตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณจะทำมันสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนก็ได้นะการเรียนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะที่คุณจะทำอ่ะทุกเรื่องเลยนะคุณจะประสบความสำเร็จเพราะนี่คือชัยชนะและก็ความสำเร็จเหมือนกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ และถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการเดินทางใครที่มีแพลนในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศหรือเดินทางไปท่องเที่ยว หรือไปลุยไป adventure อะไรที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เดือนมีนาคมคุณก็จะได้ไปนะคะจะได้เดินทางไกลด้วยแล้วก็เป็นการเดินทางไกลที่แม่หมอมองว่าก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรนะคะเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยค่ะก็ สิ่งที่จะต้องเตือนนิดนึงเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงจังหวะนี้นะคะ อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสแกมเมอร์หรือคนที่จะเข้ามาหลอกลวง เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะอันนี้ต้องระมัดระวัง หรือบางทีเนี่ยในเรื่องของการนินทาว่าร้าย ในเรื่องของการแบบ แอบซุบซิบนินทา หรือเป็นการ แทงข้างหลังหักหลังกันอะไรกันมันอาจจะมีแต่คุณก็จะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะคะ บางครั้งอะไรที่มันไม่ใช่ความจริง อะไรที่คุณโดนหักหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไปพูดนินทาว่าร้าย ถ้าคุณมีโอกาสที่จะแก้ต่างให้กับตัวเอง คุณสามารถที่จะพูดได้เลยนะถ้าคุณรู้ว่าใคร คุณสามารถที่จะแบบว่า คุณไม่จำเป็นต้องกลัวนะณตรงจุดนี้คุณไม่จำเป็นต้องกลัวบางครั้งเนี่ยเอ๊ะคนนั้นเขาอาจจะเป็นหัวหน้าคุณ บางครั้งเขาอาจจะเป็นเพื่อนสนิทคุณ หรือบางครั้งเขาอาจจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังถูกเอารัดเอาเปรียบ คุณกำลังถูกหักหลัง คุณกำลังโดนนินทาหรือใส่ร้ายป้ายสี คุณต้องลุกขึ้นปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง พิสูจน์ความจริง ความจริงชนะทุกสิ่ง แม่หมอบอกได้เลยว่าคลิปนี้ความจริงชนะทุกสิ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพมีไพ่แปดดาบขึ้นมานั้นเนี่ยแม่หมอก็มองว่าระมัดระวังอะไรบางอย่างภายในตัวตนของคุณด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะมีอะไรที่เจริญ <laughs> งอก <laughs> มันเหมือนกับว่ามันมีความเติบโตผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้บ่งบอกถึงทุกคนนะคะ แต่แค่อยากจะบอกว่าภายในร่างกายเนี่ย เนาะมันก็เป็นไพ่เตือน ถ้าเรารู้สึกว่ามีสิ่งใดในร่างกายเราผิดปกติสำหรับคนที่รู้สึกผิดปกตินะคะ ก็ต้องไปตรวจไปเช็คนะ เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันเหมือนกับ มีการเจริญเติบโตขึ้นในร่างกายนะคะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของสายตา ถ้ามีปัญหาก็อย่าลืมบำรุงสายตากันด้วยก็แล้วกันค่ะ เอาเป็นว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูร้ายแรงรุนแรงอะไรมากมายนะคะ เป็นการเริ่มต้น ถ้าเกิดมีใครเป็นอะไรนะ ก็เป็นการเริ่มต้น ซึ่งคุณก็จะสามารถรักษาได้ทันท่วงที ก็ต้องตรวจสุขภาพกันเนาะ ก็ น่าจะมีเท่านี้นะคะ ในเรื่องอื่นๆ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดในเรื่องของความรักให้นะคะ มาเจาะความรักกัน สถานการณ์ความรักเป็นอย่างไรบ้างคะชาวพฤษภ เดี๋ยวท้ายคลิปแม่หมอก็จะเปิดไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้นะคะ ความรักเป็นอย่างไร ความรักนี้แม่หมอจะดูภาพรวมของคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ ส่วนคนโสดบอกแล้วนะคะว่าให้ไปดูคลิปคนโสดเนาะ Seven of Swords นะคะ มีไพ่The Wheel of Fortune แล้วก็7ดาบ อัศวินถือถ้วย ราชาถือเหรียญ แล้วก็จะเป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ แต่8ไม้เท้านี้มันเป็น Infinity เนาะ เป็นเลข8เลยอะค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะว่า ความรักของคุณในช่วงนี้บางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า มันสามารถอ่านได้เป็น2กรณีนะ เช่นตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะแบบไม่ซื่อสัตย์กับคนรัก โกหกคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะแบบว่า มีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้น แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณทำผิดต่อเขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ คืออันนี้ต้อง energy ที่ตรงด้วยนะ ถ้าตรงก็แปลว่าเป็นความรักของคุณ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณในคลิปนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะไปต่อกับคนเดิม ไปต่อกับ คนที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังแบบ โกหกอะไรเขาอยู่ คุณอย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะ เขารู้นะคะ เพียงแต่บางทีเขาอาจจะยังไม่พูดก็ได้ ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะไปต่อกับเขา อยากจะไปต่อกับเขาเนี่ย คุณก็สามารถที่จะพูดความจริง คุณก็สามารถที่จะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างในใจของคุณ แล้วก็ความรักของคุณกับเขาก็จะได้ไปต่อกันนะคะ เป็น infinity มันไม่สามารถที่จะ ขาดกันได้หรอกระหว่างคุณกับเขานะ ถ้าคุณยังอยากไปต่อนะ ก็แค่ขอโทษ ขอโอกาส แล้วก็สัญญาว่า จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ แต่ผลลัพธ์มันจะดี ดีกว่าที่คุณเก็บ สิ่งที่บางทีคุณกำลังรู้สึกว่าคุณทำผิดกับเขาแบบนี้ค่ะ แต่อีกฟากหนึ่งนะ ก็เป็นไปได้ว่าคนที่ทำผิดกับคุณเนาะ คนที่แบบ ใช่ คนที่ทำผิดกับคุณ คนที่โกหกคุณหลอกลวงคุณ แล้วคุณก็มีเซนส์สัมผัสว่า เอ๊ะ มันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นแน่ๆเลยเนี่ย ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะว่าเขาอาจจะสารภาพความผิดนี้กับคุณเนาะ สารภาพความผิดนี้กับคุณ แล้วก็ขอโอกาสไปต่อ ไม่เห็นการเลิกรานะ เห็นในเรื่องของการไปต่อกันนะ The Wheel of Fortune นะคะ การตกลง การพูด การคุยกัน แล้วก็การไปต่อกัน เขาอาจจะสารภาพผิด เพราะว่าเขาก็คงรู้แหละว่าคุณก็ระแคะระคายอะไรแบบนี้ แต่แม่หมอก็ยังเห็นว่า ความรักนี้ยังใช้จิตวิญญาณของความรักนำทางนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าระหว่างคุณกับเขา อยู่กันมาสร้างเนื้อสร้างตัวกันมาด้วยกันจนมีความมั่นคง จนมีเงินมีทองนะคะ สุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจที่จะไปต่อกัน ถ้าคุณให้อภัยเขา อันนี้ในกรณีที่คุณให้อภัยนะ ก็สามารถที่จะยังไปต่อกันได้ ถ้าคุณถามว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่นะ คุณอาจจะเป็นคนทำร้ายเขา หรือเขาอาจจะเป็นคนทำร้ายคุณ แบบว่า มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้น แต่ถ้าในคำถามเดียวกันว่า ความรักครั้งนี้ถ้าไปต่อแล้วมีแนวโน้มจะดีไหม แม่หมอเปิดขยายให้นะคะ มีแนวโน้มดีไหม ตัดสินใจไปต่อกันแนวโน้มจะเป็นยังไง อัศวินถือดาบ 9 เหรียญก็ถือว่าดีนะ ราชินีถือถ้วยมันอาจจะมีอดีตของความเจ็บปวดบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าไปต่อกันเนี่ยก็ถือว่าดีอะค่ะ 7 ถ้วยนะคะ แล้วก็ 1 เหรียญ การให้โอกาสกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณและเขา ถึงแม้ว่าตัวคุณเองจะมีทางเลือก หรือตัวเขาเองจะมีทางเลือก แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เลือก กลายเป็นคนเดิม กลายเป็นคนเก่า นั่นแปลว่าคุณก็มีดี นั่นแปลว่าเขาก็มีดี นั่นหมายความว่า1เหรียญเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ถ้าไปต่อกันเนี่ย มันก็จะเกิด มันก็คือโอกาสดีๆในชีวิตคู่ในชีวิตรักของคุณนะคะ ถ้าให้อภัยได้ก็จงให้อภัยกันเนาะ 9 เหรียญ เพราะว่าตัวของคุณเองเนี่ย หรือเขาเองเนี่ย มีดวงที่จะสนับสนุนในเรื่องของการเงินการทอง อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันดึงดูดความมั่งคั่ง ดึงดูดความร่ำรวย ทำมาค้าขายหรือทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นตัวของคุณ หรืออาจจะเป็นตัวของเขาก็แล้วแต่นะคะ แต่สุดท้ายแล้วการให้อภัยคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ในเรื่องราวของความรัก อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับคุณนะคะ ชาวพฤษภ ในเรื่องของการงาน การเงิน พ้นทุกข์ หายเจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ก็มีพลังงานของการเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ มีความทุกข์ใดๆก็แล้วแต่นะคะ จากสิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณนับถือองค์พระศิวะนะคะ ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นพลังงานของความศรัทธานะคะ ก็ ลองขอท่านดูช่วงนี้คุณอาจจะมีบุญสัมพันธ์กับองค์พระศิวะก็ได้ค่ะ ลองไปขอดูนะ หรือถ้าไม่มีโอกาสได้ไปสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีท่านสถิตอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองเปิด Google ดู ลองระลึกถึงท่านนะคะ ตั้งจิตถึงท่านก็เป็นไปได้ หรือใครนะคะจะแคป ไปก็ได้นะคะ แล้วก็ลองตั้งจิตนึกถึงท่าน เพราะพลังงานแบบนี้เป็นพลังงานของพลังงานค่ะ เราแค่ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงท่านก็สัมผัสได้แล้วนะคะ โอ้ เลิศมากเลยนะคะ เปิดขึ้นมาเป็นวัดแขก วัดฮินดูเลย แล้วท่านก็ออกมาด้วยเป็นพระศิวะ ท่านอยู่ที่จริงๆคือถ้าใครอยากจะไปไหว้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย เทพฮินดูเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่วัดแขกอยู่แล้วเนาะ ขึ้นมาเลยอะนะคะ ถ้าใครที่มีโอกาสได้ไป ไหว้นะคะไปสักการะนะที่วัดแขก ช่วงนี้ องค์เทพนะคะทางฮินดูเนี่ยน่า จะมี พลังงานสัมพันธ์กับเพื่อนๆชาวพฤษภนะจริงๆเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครที่นับถือนะคะทางด้านนี้คุณไปขอได้เลยนะคุณจะโชคดีในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ และการทำบุญนะคะคือการให้ทานสัตว์ก็จะเกิดผลดีเป็นสิริมงคลเป็นมงคลเป็นบุญให้กับตัวของคุณเองด้วยก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ ไปให้ทานนะคะน้องหมาน้องแมวหรือจะเป็นช้างเป็นสัตว์ทุกประเภทที่คุณอยากจะทำทานด้วยเนาะก็อาจจะเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่สอดคล้องกับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ที่ทำอะไรแล้วเนี่ยมันได้นะคะได้บุญกุศล เป็นเขาเรียกว่าสัมพันธ์กับเราในช่วงนี้นะคะชาวพฤษภโอเคค่ะแม่หมอก็ขออวยพรให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ จะมีเงินมีทองเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วใครที่สนใจน้ำหอมที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ตัวหอมแล้วก็มีเสน่ห์นะคะทำอะไรก็ ไปติดต่อไปประสานงานอะไรนะคะก็ประสบความสำเร็จนะความรักก็ทำไมมันได้กลิ่นหอมแบบนี้มันก็สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเราเองได้เช่นกันนะก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเช่นกันค่ะ